สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการซื้อเหรียญ TRX จาก Satangpro นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปลงทะเบียนและดาวน์โหลด อันนี้นะครับ กระดาน Exchange ที่ชื่อว่า Satangpro ซึ่งเป็นกระดานของไทยนะครับ ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ หนึ่งถึงสาม วันก็จะผ่านนะครับ อันนี้เรามาแนะนำวิธีการซื้อนะครับ กดไปที่ Satangpro นะครับ เสร็จแล้วมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ หน้าหลักนะครับ นี่นะครับ กดมาที่หน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วฝากเงินนะครับ กดฝากเงินไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดคำว่าฝากนะครับ ฝากนะครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเงินแบบฝากแบบเหรียญ ฝากแบบเอ่อเงินสดนะครับเราฝากเงินสดนะครับ เงินเงินบาทไทยนะครับ เอากดตรงนี้นะครับ ฝากทันทีนะครับ ฝากตรงนี้นะครับ ฝากแบบอัตโนมัติ ฝากเงินแบบทันทีนะครับ ใส่จำนวนเงินครับ ผมจะไปซื้อสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กดต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็จะสร้าง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ นี่สร้าง คิว อาร์ Code กดสร้าง คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ กดสร้าง คิว อาร์ Code อ่า เรียบร้อยนะครับ บันทึกในอัลบั้มแล้ว เสร็จแล้วก็ไปที่นู่นนะครับ ยุบหน้าจอไปที่ ธนาคารแอปธนาคารนะครับ ของผมใช้กสิกรนะครับ เปิดแอปมานะครับ เสร็จแล้วก็กดสแกนนะครับ กดสแกนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ สแกน กดฝากนะครับ ตรงนี้ง่าย แล้วก็ไปเลือกรูป เลือกรูปนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ กดมานะครับ อันนี้นะครับ ยืนยันการฝากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สตางค์คอป อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปที่ยุบไปที่ Satangpro นะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้เรากลับไปดูของเรานะครับว่า เอ๊ะ เงินของเราเข้าหรือยังนะครับ กลับไปดูนะครับ แบ็คแบ็คกลับไปดูนะครับ ไปดูที่ อันนี้นะครับ เปิดตาดูนะอ่าเงินของเรามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ฝากมาเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปซื้อเหรียญนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ กลับไปซื้อเหรียญให้เรากดตรงกลางนี่นะครับ อันนี้นะครับ กดนะครับปึ้ง แล้วให้เราดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือก อ่าเราจะซื้อ TRX ใช่ไหมครับ เรากดไปเลยครับ เปลี่ยนเป็น TRX นะครับ จิ้มไปนะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับเนี่ยครับ ว่ามีอะไรบ้าง เราจะเลือก TRX นะครับ ซึ่งเราจะไปซื้อเหรียญ TRX นะครับ เราก็เลือก TRX ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ TRX เลื่อนไปก่อนนะครับ อ่า TRX นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ TRX เลือกไปนะครับ TRX จิ้มมาปึ้งก็จะมาหน้านี้นะครับ เรากดซื้อนะครับว่าเราจะซื้อนะครับ กดคำว่าซื้อนะครับ อ่าซื้อแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ราคานะครับ <coughs> ราคาตรงนี้นะครับ ราคาตรงนี้นะครับ สองจุดสี่สี่ อันเนี้ยคือราคากลางนะครับ แต่ถ้าเราจะซื้อแบบทันทีนะครับ ราคาเขาตั้งไว้ที่ สองจุดสี่แปด เห็นไหมครับ ไอ TRX นะครับ มันไม่มีเหรียญแบบ Market นะครับ มันมีแต่เหรียญแบบอ่าราคาขายแบบ limit กับ Market ถ้า Market เนี่ยกระดานอื่นเนี่ยเรากดปุ๊บเราสามารถซื้อได้ในราคาตลาดเลย แต่ตอนนี้เราต้องตั้งค่าซื้อตั้งค่าขายเอานะครับ ถ้าเราอยากได้เร็วเราต้องตั้งที่ สองจุดสี่แปด เราสามารถซื้อได้เลย แต่ถ้าเราตั้งที่ สองจุดสี่สี่สี่ อะไรเงี้ยเราต้องรอนะครับ รอจนกว่าจะมีคนมาขายราคานี้เราถึงจะได้ซื้อนะครับสำหรับวันนี้ผมทำคลิปผมจะซื้อที่ราคา สองจุดสี่แปด เลยนะครับ เราก็ไปติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ใส่ราคาเลยครับ ผมใส่เลย สองจุดสี่แปด สองจุดสี่แปด เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ใส่นะครับ แต่ว่าผมจะซื้อทั้งหมด เราก็กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมจะซื้อทั้งหมด กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ้ง เขาก็จะขึ้นมาเลยครับว่าได้กี่เหรียญนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยได้หกร้อยห้าเหรียญนะครับ แล้วผมก็กดซื้อได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ กดซื้อได้เลยครับเนี่ยตรงนี้ซื้อนะครับ กดซื้อฟึบคำสั่งซื้อแล้ว ทีนี้เราไปดูนะครับว่าไอ้คำสั่งเราซื้อเราซื้อซื้อหรือยัง ส่วนมากถ้าเกิดเราตั้ง limit ไว้เราต้องไปดูตรงนี้นะครับ ดูข้างบนนะครับอ่าแสดงว่าคำสั่งซื้อเราสำเร็จแล้วนะครับ ไม่มีเมนูอะไรค้างอยู่ในตรงนี้นะครับ สั่งซื้อสำเร็จแล้ว ทีนี้เรากลับไปดูเหรียญของเราว่าอยู่หรือเปล่านะครับ เราไปดูที่กระเป๋านะครับ อ่ากดกระเป๋าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ ช่วงนี้ กดกระเป๋าตรงนี้นะครับ กดกระเป๋าของเรานะครับ หรือ wallet ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ กดนะครับ ด้านล่างนะครับ กด อ่า แสดงว่าเหรียญเรามาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมซื้อไว้หกร้อยห้าเหรียญหรือเปล่าครับ อ่าเนี่ยหกร้อยห้าเหรียญนะครับ ทีนี้เราจะถอนนะครับ เรากดนะครับ กดเข้าไปที่เหรียญนะครับ อันนี้มันคือการฝากนะครับ แต่ว่าเราจะถอนเราต้องกดไอ้เมื่อกี้มันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะ อันนี้คือการฝากนะครับ ถ้าเราจะถอนเราต้องกดตรงนี้นะครับ ถอน โอเคไหมครับ กดถอน แล้วเราก็ไปเอากระเป๋านะครับ กระเป๋าทอนนะครับ เนี่ย กระเป๋าทอนลิงก์โปรที่เราจะใส่เหรียญของเรามาวางตรงนี้นะครับ อ่า เราไปนะครับ ยุบหน้าจอไปเอากระเป๋าทอนมานะครับ อ่า วิธีคัดลอกกระเป๋านะครับ ก็เอาตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเลขที่ผมบอกนะครับ ตรงที่ชี้นะครับ คัดลอกกระเป๋าของเราตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จึ๊บ คัดลอกเรียบร้อยนะครับ อ่า copy เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปวางนะครับ กดวางตรงนี้นะครับ วาง เห็นไหมครับ วางไปยังที่อยู่นะครับ แล้วกดถอนนะครับ อ๋อ ยังนะครับ ขอโทษทีนะครับ ต้องเลือกครับ เลือกทั้งหมด หรือว่าจะถอนเท่าไหร่นะครับ ผมเลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะถอนเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนนะครับ ผมเลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกดถอนนะครับ กดถอน ถอนปุ๊บ อ่า ก็กดถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับ เขาก็บอกว่ารหัสยืนยันตัวตน อ่า เราก็ต้องไปเอา Google Authenticator นะครับ เอ่อ Google Authenticator ขอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ Google Authenticator นะครับ เราต้องไปผูกไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ก็ไปหาคำว่า Satangpro นะครับ เราก็จิ้มคัดลอกไปนะครับ คัดลอกแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะหน้าจอมืดนะครับ แล้วก็นำมาวางนะครับ วาง กดยืนยัน อ่า ตรงนี้สำคัญนะครับ บางคนอาจจะงงนะครับ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นเหรียญออกเลย บอกถอนสำเร็จแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ท่านไปยืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับ ผ่านอีเมลนะครับ ที่เราผูกไว้นะครับ ต้องไปยืนยันผ่านอีเมลนะครับ เราเหรียญถึงจะเข้านะครับ บางคนไม่รู้นั่งรออยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ นี้เราก็ไปยืนยันผ่านอีเมลนะครับ ยุบหน้าจอไปนะครับ ไปที่อีเมลนะครับ ไปที่อีเมลของเรา <coughs> ขอโทษทีนะครับ ช่วงนี้ ไปที่อีเมลของเรานะครับ เปิดอีเมลมานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะมีว่า withdraw confirm เห็นว่า Satangpro นะครับ เราต้องมา อ่า confirm ที่อีเมลนะครับ เปิดขึ้นมาเลื่อนขึ้นมานะครับ เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ confirm withdraw สีน้ำเงินนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่าเขาบอก coin withdraw verify เรียบร้อยแล้วอ่าเห็นไหมครับ เรากดไปนะครับ แล้วก็ไปรอนะครับ ไปรอเหรียญที่อ่านี่นะครับ ทอนนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าเหรียญของเรา เอ่อมันมีการเคลื่อนไหวตรงไหนบ้างนะครับ เราดูได้จากตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงตรงรูปคนนะครับมันจะมีเป็นรูป รูปคนนะครับ เราดูได้นะครับว่าเหรียญแล้วเข้าหรือยังเอาเหรียญเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวนะครับ เหรียญเข้าแล้วครับ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มีร้อยห้าสิบเหรียญ ผมซื้อมาอีกหกร้อยเหรียญ เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบหกเหรียญ เข้าเรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถดูตรงคนเนี่ยครับ ตรงรูปคนด้านล่างนะครับ จิ้มเข้าไป รูปกระดิ่งด้านบนนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกเลยไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมไปซื้อมาครับ เนี่ย receive เห็นไหมครับ เท่าไหร่นะครับ เราก็จิ้มไปดูนะครับ จิ้มไปดูปุ๊บ จิ้มไปดูนะครับ นี่เขาก็จะบอกเลยนะครับว่า อ๋อ อันนี้เป็นค่าแก๊สนะครับ อันนี้นะครับ อ่า receive ตรงนี้นะครับ นี่ receive ขอโทษทีนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ หกร้อยห้าเหรียญ แต่ว่าเหลือหกร้อยสี่เหรียญ เพราะว่าเราเสียค่าแก๊สไปหนึ่งเหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อ TRX ด้วยตนเองนะครับ ถ้า อยากติดตามความรู้ดีๆนะครับ กดติดตามช่องผมไว้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันให้นะครับ ขอบคุณครับ